มาว่ากันถึงตำนานผีไทยที่น่ากลัวที่สุดเรื่องหนึ่งกันดีกว่าครับ ผีกระสือ ภาพจำของกระสือก็คือหัวผู้หญิง ลอยไปลอยมา ไส้เรืองแสง ออกล่าของสกปรกตอนกลางคืน ภาพสยองแบบนี้เราคุ้นกันดีเลยใช่ไหมครับ แต่เอ๊ะ มันมาจากไหนกันแน่นะ จะบอกว่าคำตอบอาจจะไม่ได้อยู่ในตำนานเก่าแก่ แต่อยู่ใกล้กว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ เอภาพหัวกับไส้เนี่ย จริง ๆ แล้วเพิ่งจะมาดังเปรี้ยงปร้างในยุค เจ็ดสิบ นี่เองครับ เริ่มจากหนังสือการ์ตูนเล่มหนึ่ง คนวาดเขาจินตนาการต่อยอดจากแสงปริศนา ว่ามันคือผีผู้หญิงที่มีแต่หัวกับไส้นี่แหละครับ อ้าว แล้วถ้าภาพหัวลอยๆ นี่เป็นของใหม่ แล้วตำนานดั้งเดิมจริง ๆ เขาว่ากันว่ายังไงล่ะ ย้อนไปที่ตำนานดั้งเดิมของทางเหนือหรือล้านนา จะมีผีที่เรียกว่าผีสือครับ แถมมีบันทึกในกฎหมายล้านนาโบราณเลยนะครับ ว่ามีผู้ชายชื่อน้อยพันธุ์เป็นผีสือด้วย นอกจากผีสือแล้ว ทางเหนือก็ยังมีอีกตำนานหนึ่งครับ นั่นก็คือผีโพง เขาว่ากันว่าผีโพงเนี่ยเกิดจากการเลี้ยงว่านชนิดพิเศษที่มันเรืองแสงได้ แล้วก็เปลี่ยนคนเลี้ยงไปเลย จุดที่ต่างกันชัดๆเลยก็คือ ผีในตำนานล้านนาเนี่ยร่างกายยังอยู่ครบ ไม่ได้ถอดหัวออกมาครับ แต่ที่เหมือนกันเป๊ะเลย ก็คือชอบกินของแปลกๆ ของสกปรกเหมือนกันหมดเลยครับ แล้วเรื่องพวกนี้ก็ไม่ใช่แค่ตำนานนะคะ เพราะปัจจุบันก็ยังมีคนบอกว่าเคยเจออยู่เรื่อยๆ อย่างคลิปดวงไฟสีแดงๆ ที่สุรินทร์หรือแสงประหลาดที่ลอยได้ที่ชัยภูมิ เรื่องเล่าก็ยังคงมีอยู่ เรื่องของกระสือเลยเป็นตัวอย่างชัดๆ เลยว่าตำนานพื้นบ้านถูกสื่อปั้นจนกลายเป็นผีในหนังไปแล้ว ก็น่าคิดนะครับว่าตำนานผีที่ยังอยู่กับเราจนถึงทุกวันนี้ มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับสังคมเราบ้าง